สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาไปดัก ที่นี่จะเรียกว่าแม่นะคะ ที่ทางไทยก็จะเรียกว่ารถด่วนนะคะ จะพาไปดักรถด่วนดักรถด่วนไม่ใช่จะพาไปเอารถด่วนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัวออกจากบ้านนะคะ ทุกคน จะไปที่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกัน ตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ เราจะไปทำกินที่กระท่อมแบบธรรมชาตินะคะ นี่ ไปเลยไปเลย นี่ตอนนี้ก็ออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะคะ ทุกคน
มาถึงที่แล้ว
ใช่ มาถึงที่แล้วค่ะ ถึงที่เราจะเอาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้เยอะไหมเนาะ จะมีไหมหรือว่าจะได้เยอะไหมนี่ น้ำก็ยังเยอะอยู่ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ น้ำเยอะอยู่ตอนนี้ อีกหน่อยคงไม่ได้เยอะละ ควายเรา ได้ออกมานา2 วัน กองข้าวอีกแล้ว ชมบรรยากาศทุ่งนาไปด้วยนะคะ บรรยากาศทุ่งนาภูเขา ค่ะ บรรยากาศเรามืดๆนะคะ วันนี้เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว
เหมือนฝนจะตก
เหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่ตกมั้งเนาะ ตกมาหลายวันแล้วนะคะ
นี่ต้นนี้บาท ต้นนี้แน่นอน
สังเกตดูดีกว่า ไปเอา
ต้นนี้มีแน่นอน
ต้นไหน
ต้นนี้
ปีที่แล้วก็ได้กินทุกปี แต่ปีนี้ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกัน
หมดเขาไหนนะนี่ไป หมดเขาไหนนะนี่นะ
หมดเข้าในมันเหรอ
เช็ดดูก่อน
มดก็เยอะมากเลยนะคะ มดเยอะมาก
โอ้มีอยู่
มีอยู่เหรอ
หาที่ใส่มันแล้ว
โอ้มีอยู่ <laughs> มีอยู่ได้กินแล้วนะคะได้กินแล้ว เก่งสุดๆเลย <laughs> อันไหนมีก็รู้ โอ้โหเฮ้ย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  นี่ อ่ะ ดูนิดหน่อยนะคะ นี่ <laughs> ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ จะเก็บกันแล้วนะคะทุกคน เก็บกันแล้ว โอ้โห เอาใส่ใบตองดีกว่า ห่อใบตองห่อใบตอง
เดี๋ยวไปหาก๊อกมาใส่เลย
ตกหาตกหาตัวนั้นน่ะ
ทำไมน้อยจังเลย
ตกอยู่แล้วนะสองตัว นี่มีน้อยจังเลยค่ะ
เดี๋ยว จับดูอีก
เดี๋ยวรอดูอีก รอดูอีกค่ะ ต้นนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน
มดเข้ามา
จะไปหาดูต้นใหม่นะคะ พอดีมดเข้าต้นมันนะคะ เลย ได้น้อย <laughs> ได้นิดเดียว เดี๋ยวเราไปหาดูต้นใหม่กันนะคะ จะ
นี่
หนู ดูนะคะ
นี่รูมัน เห็นไหม นี่ครับ
ให้ซิ่วให้ซิ่ว
เอาไปก่อน หนีไปก่อน หลบไปก่อน
วัดโท ฮัลโหลฮัลโหล หนีไปก่อนหลบไปก่อน
ที่ใส่มาครับ
เอาก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอาอีก ที่นี่อีกรูหนึ่งนะคะ แล้วก็
นี่นะครับ นี่ มันจะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้สองอัน
สองอัน
สองป้อง
อือหือ เราได้นี้แล้วก็เราก็จะไปทำกินแล้วนะคะทุกคน
นี่อยู่นี่แหละ
โอ้โห
เห็นป่ะ
อยู่จริงด้วย จะไปทำกินกันแบบไหนก็เดี๋ยวค่อยตามไปดูนะคะ
นี่ไง
โอ้โห เลนตกมาหนึ่งโตละ
เห็นบ่เห็นบ่ จับไป
เบอร์ป่ะค่ะ
เก็บข้างล่างก่อน
นี่นะทุกคน
หนึ่งตัว สองตัวแล้ว
อยู่ข้างบนนี่ค่ะ เลนออกมาแล้วค่ะ ออกมากันแล้ว <laughs> อู้
ไก่ ไม่ต้องไปหาซื้อ มาเอาตามสวน อ๋อ
ค่ะ ซื้อก็แพงนะคะแพงคือว่า เขาจะทอดขายในตลาดอยู่แต่ว่ามันแพงนะคะมีคนมาถามซื้ออยู่ค่ะแต่ เราก็ไม่ไปหาเนาะเราหามากินเองเราไม่ได้ไปหามาขายนะคะ กลืนน้ำลายเลยอยากกินอยากกิน <laughs> เฮ้ยสิกหมดแล้วเลย
เดี๋ยวโตกันนี่
นี่นะคะเราก็ได้เยอะแล้วนะคะทุกคนนี่
พอกินครับ
พอกินแล้วค่ะ
จะไปทำกินกันทำแบบไหนไปตามไปดูกันเลยครับ
ทำเมนูดดรอนนะคะว่าจะทำแบบไหนนะคะตามไปดูกันเลย
ง่าย
เมนูยังไงนะคะ
ตามท้องนา
กินตามท้องนาตามทุ่งนานี่เลยค่ะแบบเอาแบบธรรมชาติเลยนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะเอากระบอกนี้ไป ทำที่ใส่นะคะทำ
ต้มหลาม
เอาไปหลามเหรอเล็กขนาดนี้
เธอว่าใส่ไม่หมดอ่ะนั่นนะ
หมดอยู่ ฉันคิดว่าเธอจะทำที่ใส่มันเอากลับบ้าน
เออเดี๋ยวก่อนนะใจเย็น
นี่เราก็จะกินที่กระท่อมนี่นะคะ จะทำกินที่กระท่อมเถียงนานี่แหละค่ะ นี่ ได้เยอะได้เยอะอยู่
ไหน ส่วนหันหูเนี่ย ผักใส่กรอบของมือนะโหนะเลี้ยง
เอาล้างนะคะ จะเอาล้างน้ำก่อน
กินแบบง่ายๆธรรมชาติด้วย
ตัวอะไรตัวอะไร <laughs> ยึกยักยึกยัก ล้างอีกน้ำหนึ่ง
โอเค
ไม้เนี่ย
เออ โอเค
เนาะ พาที่ไหน พา
พระ
บอกหน่อยนะพ่อเรา
นี่ก็แหละ
เดี๋ยวก็จะเอาใส่ในกระบอกนี้ก็ แล้วเอาทำอะไร
น้ำใส่ แล้วก็ต้มแล้วก็กินได้เลย กินแบบธรรมชาติไม่มีอะไร เนาะ
ตอนนี้เราก็ก่อไฟติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ รามนะคะ รามกินที่กระท่อมปลายนาไปเลยค่ะเอาแบบธรรมชาตินะคะ ใส่น้ำแล้วก็ต้มไปเลย <laughs> ต้มไปเลยค่ะ รอประมาณ
มันสุกมัน เดี๋ยวมันสุกเองน้ำมันเดือดก็
มันก็สุกไง รอให้น้ำมันเดือดแล้วก็สุก รอ ดูหน้าตามันนะคะจะเป็นยังไงยังไม่เคยกินสักครั้งเลยค่ะ รสหล่นมาต้มแบบนี้ <laughs> คงจะอร่อยมันๆแบบน่าดูเลยอ่ะ
เริ่มนะ
นี่ตอนนี้ก็ สุกแล้วนะคะทุกคนดูค่ะ ร้อนมาก
โอเคสุกแล้วกินได้
<laughs> โอเคค่ะนี่สุกแล้วกินได้นะคะทุกคน
ถามมาเลย
หอมมากเลยค่ะ หอมแบบบอกไม้แบบธรรมชาตินะคะคือเราไม่ต้มหม้อเนาะ หวานแบบธรรมชาติหอมมาก มันข้าวหลามเลย
โอ้
เรียบร้อย เลือดออกแดดก็เริ่มออกมาแล้ว กินเลยกินเลย
เดี๋ยวใส่เกลือนิดนึง เฮ้ย
ให้
ขึ้นมาเลย เกลือผงชูรสนิดนึง แต่สุดยอดอร่อย
ดู
ร้อนร้อน
<laughs> นี่ เต็มพร้อมที่จะกิน ฮัลโหล หวานเนาะ หวานนะ
ร้อน ตัวโอยังไม่ร้อนน้ำมันร้อน
มืด
ตรงนี้ใช่
นี่กินด้วยกัน <laughs> ร้อนมาก ร้อนมากโอ้โห กินได้ไหมเนี่ย
อร่อยมัน
มัน <laughs> ยังไม่เคยกินสักครั้งนะคะต้มแบบเนี้ย เนี่ยลองกินครั้งแรก <laughs> ไม่กล้ากินนิดนึง
อ่ะ
<laughs> อืมอร่อย
มัน
<laughs> เยี่ยมเยี่ยม นี่นะคะ กินไม่หยุดเลย
กินไม่หยุดเดี๋ยวเธอไม่ทันกิน
อืม อืม อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ แซ่บ no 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 ทางนู้นเขาตีข้าวนะคะแล้วก็กรองข้าว อีกด้วยนะคะ บานบาน อร่อยเลยค่ะ มาเลยค่ะ กินด้วยกัน มีใครสนใจอยากกินไหมเอ่ย
คำละโตมันไม่อร่อย มันต้องคำละ 4-5 โต
อ๋อเหรอ อร่อยสิ
มันเนาะ
หวานมา
เขาโขยังประมาณนั้นเนี่ย โขนกรอบเนาะ ทอดกรอบ
ปิดคลิปแล้ว นี่ ตัวใหญ่ๆ เชียบ อร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะผักลานไปแค่นี้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปอีกต่อต่อไปเนาะ <laughs> มีแรงทำคลิป มีกำลังใจ มีแรงทำคลิปอีกต่อต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะผักลานไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>